โยนให้มันเชื่อ
ฮึบฮึบ
กว้าง เอามึงไปโดนตรงนู้นดิกูจะทอดตรงนี้
มาโยนตรงนี้
มึงไปโยนแถบตรงนู้นน่ะ แล้วก็เวียงเข้ามา เออ
เอาเวียงมาตรงนี้
เอาเวียงมา
หกหมดอีก้า
มาแล้ว
อาหารมึงร่วงหมดแล้วอีก้า ว้าย
มันมาเยอะๆก่อน
เตรียมละเตรียม โอ้ยตูดเปียก ลีลานะลุงป้อมเนี่ย
เวียงเข้าไปลึกๆที่ ปลาตัวไม่โตเลยวะ
เออมันไปไหนหมดอ่ะ อย่าขาดตอนค่ะคนเวียงปลา
อะไรนะ
โอ้โห หวานไม่สวยเลย อ๋อก่อนกล้าวางก่อน
ทำไมถึงมันแตก
เออดิว้ายเหยียบขี้วัว มึงให้อาหารยังไงวะนะเปื้อนเต็มร่วงเต็มเลย มือหนึ่งหวานแห่ค่ะ หวานไม่สวย
หวานโหก็หลักจังเลยนะ แค่นี้ก็พอแล้ว
มีตั้งหลายคนพี่ดาว พี่หนึ่ง
ว่ามาคนละตัวพอแล้ว
หนูแม่เสริมน้าชูเอาไปให้เมียอีก
เมียใครอ่ะ
เมียน้าชู เฮ้ยมีในคลิปนะลุงป้อมว่านะไม่ใช่หนู
ปลาเล็กมันแย่งกันเนี่ย
พาไปกล้าไปดูดิตัวใหญ่เปล่า คุณชายมายังไม่ตื่นค่ะ
แล้วตัวนึง ปลาตะเพียน
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ค่อยใหญ่ ปลานิล
แล้วตัวใหญ่ๆมันไปไหนของป้อม
โอ้
ใหญ่ไหม มันเหมือนตัวเพิ่งโตเนาะ
ตัวใหญ่ไปไหนหมดวะ
เออแม่งโดนทอดเด็กไปแล้วมั้ง โดนเขาโบยทอดไปแล้วมั้ง แล้วเดี๋ยวไม่เคยอยู่เลยอะ ก็ได้อยู่หน่อยๆพอลุงป้อมก็เลือกก่อน
ไม่เลือกอะ มึงเอาปลาเพียนไหมเนี่ย
เอาพี่ลาเอาปลาตะเพียนไปทอด
เหรอ
ก็ค่ะไปปลาตะเพียนปลานิล
นู่นนี่ไงเพียนใหญ่
อ้าวไอ้ก้ามเงาแล้วมันใส่ถุงปุ๋ย
นู่นถุงปุ๋ยนู่นก้า
เร็ว
โหหมาพี่หนึ่งดังมายันนี่
หนึ่งเลี้ยงหมาเลี้ยงดีกว่าคนหายนอน
<laughs>
หาย
เขามีชุดนอนด้วยนะหมาเขาน่ะ
หา
หมาเขามีชุดนอนด้วย
มีที่นอนด้วย
หนูยังไม่มีเลย
ครบแล้ว ครบอะ
เอาลุงโป๊ะเกือบจะไม่ถึง
โอ้ยตัวไม่โตเลยว่า ตัวโตไปไหนหมดวะ
มันตัวรู้ว่ามันเยอะไปแล้วมันก็แย่งกันกินเกี่ยวไหม
น่าจะเกี่ยว
มันเยอะไปแล้วมันก็เลยแย่งกันกินอย่างเงี้ยเหรอ
ในเนี้ยในบ่อเนี้ยมีปลาอะไรนอกจากปลานี้กับปลาตะเพียนมั้ง
ไม่น่าจะมีแล้วมันก็เลี้ยงแค่สองตัวสองเพศ
มี
ตอนแรกจะเอาปลาทับทิมเขาไม่ให้ปลาทับทิมเขาบอกว่าเลี้ยงยาก
ไม่ยากนะ
หรอ
มึงเอาปล่อย
เอาแล้วปลาช่อนแล้วปลาดุกอยู่ในนี้ปะ
ไม่อยู่ถ้าปลาช่อนปลาดุกอยู่ปลาตัวเล็กๆก็ไม่เกิดเพราะปลาช่อนกินปลา
มึงเลี้ยงธรรมชาติกันโอ้โหเชี่ย
อะไร
ปาก
ดึงแล้วไปดู อะไร
ใหญ่
โอ้โห
ใหญ่ปะ น่าจะใหญ่
ไปดูซะไปดิ อีก้ามึงทำอะไรปลากูเนี่ยเดี๋ยวเปียก เก่งยังอะมึงอะ ล่วงตบกูจะถีบล่วงให้
โอ้ยไม่กินอ่ะ
ไปทางนู้นนู่นไปดูตรงป้อมนู่น
เดี๋ยว
ตัวมันเล็กนู่นไปเอาตัวใหญ่นู่น
โอ้ฟาดตัวเอง ไม่
โอ้ เต็มเลย
อุ๊ยอีก้าตายเลยมึงไปหยิบเลยนะ มันฟาดปลาหนู มึงไปเอาเลย
ได้ด้วย
เร็วๆ
หรือเปล่าดูก่อน
ตายด้วยเมื่อกี้เนี้ยมึงไปเอามาเลยเดี๋ยวมันคาบ่อ
ดูก่อน
ดูยังไงมันลงไปข้างล่างแล้วน่ะ
ลงไปไงอ่ะ
ไหนของป้อม นายบอกเยอะไง
เยอะ
ใส่ไม่ดี โอ้มีแต่ตัวเล็กอ่ะ
ตัวใหญ่ไหมนะหมดวะ
หลุดเร็ว ใหญ่ไหม
ใหญ่วะ
ขึ้นมาขึ้นมา อุ้ยหลุด
ตรงนี้เลย
เอาแล้ว อันนั้นน่ะ
โอ้
กล้าไปเอาถุงมา มึงอะทำปลากูอะ อย่างอน มึงฟาดปลากูเองไม่ไปหยิบเองนะ
พอมั้งนี่เหรอ